สวัสดีค่ะลูกเพจค่ะตอนนี้นะคะเรามา ดู บรรยากาศนะคะของการ รับร่างน้องเก๋นะคะสาวโรงงานที่หายปริศนากว่า สิบสอง ปีค่ะ คุณพ่อนะคะก็ได้มารับร่างลูกสาวนะคะถึงแม้วันนี้จะได้พบกัน ถึงแม้วันนี้จะได้พบกันเพียงแค่โครงกระดูกนะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วการรอคอย สิบสอง ปีของคุณพ่อก็สิ้นสุดลงนะคะ เมื่อวานนี้นะคะทางครอบครัวของน้องเก๋เนี่ยนะคะได้ไปตรงจุดที่พบโครงกระดูกของเธอนะคะเป็น ป่าอยู่ที่แถวลาดกระบังกรุงเทพนะคะซึ่งก็ทางคุณพ่อเองค่ะก็ได้จุดธูปเรียกลูกสาวกลับบ้านนะคะแล้วก็ บอกว่า เห็นสถานที่ที่ลูกเสียชีวิตแล้วเนี่ย ก็รู้สึกว่า สงสารลูกมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ยกร่างลูกสาว ขึ้นรถเองเลยนะคะแล้วก็วันนี้ค่ะทางครอบครัวนะคะก็จะพาน้องเก๋ค่ะกลับบ้านที่บุรีรัมย์นะคะ สุดท้ายแล้ว สิบสอง ปีที่รอคอยนะคะวันนี้ คุณพ่อจะได้รับร่างน้องเก๋กลับบ้านที่ บุรีรัมย์ค่ะ บ้านเกิดของเธอนะคะหลังจากที่เธอ ห่างหายห่างอกครอบครัวมากว่า สิบสอง ปี อีจันก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องเก๋ด้วยนะคะ คุณแม่ของน้องเก๋นะคะตอนนี้อยู่ที่บ้านที่บุรีรัมย์ค่ะที่มารับวันนี้นะคะจะมีคุณพ่อมีน้องสาวแล้วก็คุณลุงคุณป้านะคะ ทางมูลนิธิกระจกเงานะคะก็ช่วยตามหาในเคสนี้นะคะต้องบอกว่าเป็น เรื่องที่ เมื่อ สิบสอง ปีที่แล้วนะคะ เป็นเรื่องที่สังคมให้ความสนใจมากๆเลยค่ะ ที่ ครอบครัวของน้องเก๋นะคะ ประกาศตามหาลูกสาวที่พลัดพรากนะคะ หลังจากที่น้องเก๋เรียนจบที่บุรีรัมย์เนี่ยค่ะ ก็ หายตัวปริศนาเลยค่ะ หลังจากที่เธอไปทำงานอยู่ที่แหลมฉบังชลบุรีนะคะ ทางครอบครัวก็ติดต่อเธอไม่ได้อีกเลยค่ะ เมื่อวานคุณพ่อเล่าให้ฟังว่า หลังจากที่รู้ว่าลูกสาวหายตัวไปเนี่ย พ่อพยายามตามหาด้วยตัวเองทุกที่เลยนะคะ ลงทุนขับรถจากบุรีรัมย์ไปถึงชลบุรี ไปหาน้องเก๋ที่หอพักนะคะ ตามไป หาเพื่อนทุกคนที่คิดว่าจะรู้จักน้องเก๋นะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ ไม่มีข้อมูลไม่มีเบาะแสอะไรเลยนะคะ จน หมดหนทางจนปัญญาจริงๆค่ะ ในที่สุดนะคะ คุณพ่อก็ ไปขอความช่วยเหลือนะคะ ให้มูลนิธิกระจกเงาเนี่ยช่วยประกาศตามหาลูกสาวให้คุณพ่อหน่อยนะคะ ซึ่งตลอด สิบสอง ปีที่ผ่านมาเนี่ยทางมูลนิธิกระจกเงานะคะ ก็มีการลงประกาศตามหา มีการลงพื้นที่ตามหานะคะ จากที่ลงประกาศตามหานะคะ ผ่านไปหลายปีมากๆ ก็ยังไม่มีข้อมูลของน้องเก๋ว่าสรุปแล้วเธออยู่ที่ไหนกันแน่จน ต้องเลือกอีกทางหนึ่งก็คือ ตรวจ ดี เอ็น เอ กับศพไร้ญาตินะคะ ซึ่งก็เมื่อก่อนเนี่ยทาง เมื่อก่อนเนี่ยทาง เทคโนโลยีของการตรวจ ดี เอ็น เอ หรือว่าฐานข้อมูลเนี่ยยังมีไม่มากนะคะ ทำให้ยากต่อการที่จะ ตรวจ ดี เอ็น เอ ศพไร้ญาติศพนิรนามได้ทุกร่างนะคะ ก็ทำให้ยังตามหาไม่เจอ จนเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ต้นปีนี้นะคะ ทางข้อมูลของโรงพยาบาล นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยสามารถเก็บ ดี เอ็น เอ ได้ทั่วประเทศค่ะ ทางมูลนิธิกระจกเงาก็เลยไปตรวจ ดี เอ็น เอ ของแม่อีกครั้งหนึ่งเพื่อมาเทียบกับข้อมูลศพนิรนามที่เหลือนะคะ จนได้รู้ว่าเก๋เนี่ย มี ดี เอ็น เอ ตรงกับศพนิรนามที่ พบอยู่ที่ลาดกระบังกรุงเทพนะคะ แสดงความเสียใจด้วยนะคะ ค่ะ แล้วก็ทางคุณพ่อนะคะ ก็จะได้นั่งรถไปกับรถของกู้ภัยนะคะ นำร่างของลูกสาวเนี่ยกลับบ้านพร้อมกันค่ะ ถึงแม้วันนี้จะเหลือเพียงโครงกระดูกนะคะ แต่ว่าก็ถือว่าสิ้นสุดการรอคอย สิบสอง ปีของครอบครัวนะคะ แล้วก็ทางมูลนิธิกระจกเงาเองที่ ตามหามานานถึง สิบสอง ปีนะคะ วันนี้สุดท้ายก็ได้เจอเธอค่ะ น้องเก๋สาวโรงงานค่ะ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องเก๋ด้วยนะคะ นี่ค่ะ สิบสอง ปีที่ห่างจากอกพ่ออกแม่มาไกล สิบสอง ปีที่ห่างจากบ้านนะคะ วันนี้น้องเก๋เธอกำลังจะได้กลับบ้านแล้ว ปวดหัวใจแทนครอบครัวของน้องเก๋นะคะ ที่
อยากให้พี่เอกสรุป
ที่ ได้เจอลูก ในร่างที่ไร้วิญญาณได้พบเพียงโครงกระดูกนะคะ เมื่อวานนี้เนี่ยเราได้ไปสถานที่ที่พบโครงกระดูกของน้องเก๋นะคะ แล้วก็ได้ข้อมูลกับตำรวจนะคะ ว่าพื้นที่นั้นเนี่ยไฟไหม้ เดี๋ยวขออนุญาตให้พี่เอกสรุป
โอเค ครับ ครับ อ่ะเอาละ
โอเคครับ
ครับ
อยากให้พี่เอกสรุปครับตั้งแต่ต้นจนจบแล้วก็ปิดเคสส่งกลับบ้านครับ
ครับ เอ่อ เคสนี้เกิดเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ น้องเก๋หายออกจากที่พักซึ่งน้องเพิ่งเรียนจบจากราชภัฏบุรีรัมย์แล้วก็ไปหางานทำที่แหลมฉบังที่ชลบุรีนะครับหลังจากนั้นก็ขาดการติดต่อกับครอบครัวไปคุณพ่อก็ด้วยความเป็นชาวบ้านเนาะก็เหมารถ ออกไปตามหาไปดูตามเบาะแสเพื่อนสนิทต่างๆไปดูข้อมูลต่างๆอะไรเงี้ยณเวลานั้นเนี่ยไม่มีใครคาดคิดนะครับว่าจะเกิดเหตุร้ายกับน้องเก๋นะครับก็ประเมินกันว่าเอ๊ะน้องอาจจะอยากไปทำงานที่อื่นอยากจะไปสร้างครอบครัวหรือว่าอาจจะอยากไปอยู่ตามลำพังคนเดียวณเวลานั้นนะครับคราวนี้เนี่ยพอระยะเวลาผ่านมา นานขึ้นเนี่ยก็ เริ่มขาดการติดต่อไปนานไม่มีการติดต่อกลับมาไม่มีความเคลื่อนไหวต่างๆเนี่ยก็ประเมินว่า หรือว่าไม่ใช่เหตุปกติแล้วอาจจะเป็นการหายไปแบบผิดปกตินี่เป็นสิ่งที่ทำให้มูลนิธิกระจกเงาเนี่ยเริ่มออกตามหานะครับแล้วก็พยายามไปดูข้อมูลต่างๆว่าเป็นไปได้ไหมว่าน้องจะปรากฏตัวอยู่ในข้อมูลต่างๆจะเดินทางไปต่างประเทศหรือไม่มีความเคลื่อนไหวในระบบ การทำงานที่ไหนหรือไม่แต่ปรากฏว่าไม่มีข้อมูลใดๆปรากฏข้อมูลของน้องเก๋เลยนะครับทำให้เราก็พยายามไปติดตามข้อมูลของศพนิรนามหรือหญิงที่ไม่ทราบชื่อที่เสียชีวิตนะครับ การตามหาน้องเก๋ครับเป็นคุณูปการสำคัญมากที่ระหว่างที่เราไปตามหาข้อมูลศพนิรนามเนี่ย เราไปเจอคนหายรายอื่นที่เสียชีวิตนะครับทำให้เราได้คืนร่างพริตตี้ที่ชื่อออยที่เสียชีวิตที่ศรีราชาได้กลับบ้านจากการตามหาน้องเก๋นะครับมี การตามหาน้องหลิวนะครับที่ถูกฆาตกรรมก็เป็นคุณูปการเป็นผลจากการที่เราออกตามหาน้องเก๋นะครับนี่เป็นส่วนหนึ่งที่ที่เราเริ่มพัฒนาระบบการติดตามข้อมูลศพนิรนามนะครับจนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยทางสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยได้มีการพัฒนาระบบฐานข้อมูลของศพนิรนามนะครับทำให้สามารถส่ง ดี เอ็น เอ ของครอบครัวคนหายเนี่ยมาตรวจเทียบได้กับทุกศพนิรนามจนทำให้ผล ดี เอ็น เอ ของคุณแม่เนี่ยตรงกับศพนิรนามที่ถูกพบเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในพื้นที่ของสน.จระเข้น้อยนะครับ เมื่อวานนี้เนี่ยคุณพ่อก็ได้ลงไปในที่เกิดเหตุเพื่อไปดูว่า ลูกเนี่ยมาเสียชีวิตที่ตรงนี้ได้อย่างไรนะครับก็ได้คลายความกังวลใจนะครับแล้วก็จนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยทางครอบครัวก็ได้รับศพไปเมื่อสักครู่นี้นะครับก็เป็นการส่งน้องเก๋กลับบ้านนะครับก็ถือว่าภารกิจนี้ได้สำเร็จลงแล้วนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยยังมีคนหายอีกจำนวนมากนะครับที่ยังต้องการการติดตามหาอยู่นะครับก็อยากฝากพี่น้องประชาชนช่วยกันเป็นหูเป็นตาช่วยกันแจ้งเบาะแสเข้ามาหากเห็นข้อมูลต่างๆที่คิดว่าน่าจะเป็นคนที่หายออกจากบ้านคนที่ประสบปัญหาทางสังคมหรือแม้กระทั่งครอบครัวใดก็ตามครับที่ลูกหลานหายไปนานห้าปีสิบปีแล้วขาดการติดต่อไม่ติดต่อกลับมาที่บ้านเลย คนหายเหล่านั้นอาจจะเป็นศพนิรนามที่ญาติตามหาอยู่นะครับให้ติดต่อมาที่มูลนิธิกระจกเงาก็ได้ครับเราจะประสานงานในการติดตามข้อมูลต่อไปครับ
ครับพี่เอกครับสำหรับภารกิจในวันนี้ที่บรรยากาศการตามหามา สิบสอง ปีแน่นอนมันเป็นความโศกเศร้าของทางครอบครัวใช่ไหมครับสู่การเปลี่ยนแปลงในวันนี้ที่ทำให้ครอบครัวแม้จะเศร้าอยู่ก็มีรอยยิ้มที่ได้สามารถตามเจอและนำกลับบ้านได้อยากให้พี่เอกพูดถึงบรรยากาศในตรงนี้
ครับ ครับ ผมสัมผัสได้เลยตลอดเวลา สิบสอง ปีที่รู้จักครอบครัวนี้มาเนี่ยผมรู้สึกว่าเขาแบกรับความตึงเครียดแบกรับความกดดันแล้วก็ แม้จะมีรอยยิ้มมาบ้างแต่ว่าก็เป็นรอยยิ้มที่ที่ปนเจือปนไปด้วยความเศร้านะครับแล้วก็ยังคงยังคงมีความทุกข์ทรมานใจที่ลูกสาวหายตัวไปแต่ว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันที่ผมรู้สึกว่ามันปลดล็อกในชีวิตเขาปลดล็อกในชีวิตของพวกเราทีมงานด้วยนะครับที่สามารถพาครอบครัวคนหายรายนี้กลับบ้านได้แล้วก็มันเป็นพลังอย่างยิ่งเลยครับที่ทำให้เราคิดว่าไม่มีอะไรยากแล้วในการติดตามนะครับคนหายครอบครัวหายรายอื่นที่ยังไม่พบตัวเนี่ย เราขอสัญญาเลยว่าเราจะพยายามต่อไปจะทำงานหนักขึ้นจะพยายามหาคิดค้นวิธีการแล้วก็เชื่อว่า เครือข่ายในการทำงานรวมทั้งหน่วยงานภาครัฐเนี่ยก็พัฒนาระบบในการติดตามคนหายเพิ่มมากขึ้นก็หวังว่า คนหายทุกคนจะได้กลับบ้านแล้วก็การรอคอยต้องมีวันสิ้นสุดครับ
ครับพี่ครับเมื่อกี้ทราบว่ามีท่านไตรรงค์ผิวพันธ์แวะผ่านมาดูมาพูดคุยด้วยที่ท่านมาพูดคุยในเรื่องอะไรบ้าง
ครับ ครับ คือท่านไตรรงค์ผิวพันธ์เนี่ยสมัยท่านเป็นพลตำรวจตรีไตรรงค์ผิวพันธ์ที่ดูแลกองปฏิบัติอาชญากรนะครับท่านก็ได้มาติดตามคดีนี้นะครับแล้วก็ช่วยลงไปสืบสวนติดตามนะครับดูแลเรื่องการ การค้นหาข้อมูลต่างๆนะครับก็เป็นเคสหนึ่งที่ท่านได้ให้ความกรุณาและเมื่อทราบว่าเราเจอน้องเก๋แล้วเนี่ยท่านก็สละเวลาในการมาร่วมทำบุญแล้วก็มาพบกับครอบครัวนะครับก็หวังว่า ในอนาคตท่านจะได้ช่วยประสานงานในในเคสอื่นๆนะครับเพราะว่าตอนนี้ท่านก็ได้เลื่อนตำแหน่งขึ้นไปก็ฝากความหวังเป็นความหวังหนึ่งของครอบครัวคนหายนะครับ ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับพอดีผมติดอีกเคสหนึ่งที่กำลังมารับศพพอดีครับ
ได้ถูกต้อง ขอบคุณมาก ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะลูกเพจข่าววันนี้นะคะในที่สุดก็ทางมูลนิธิกระจกเงานะคะก็สามารถปิดเคสไปได้อีกเคสหนึ่งก็คือ การตามหาน้องเก๋สาวโรงงานนะคะที่เป็นการตามหายาวนานถึงสิบสองปีเลยค่ะหลายๆคนนะคะก็มีลูกเพจคอมเมนต์มาบอกว่าสรุปแล้วน้องเก๋เสียชีวิตยังไงนะคะตอนนี้ค่ะต้องบอกว่าตอนที่พบโครงกระดูกของน้องเก๋เนี่ยนะคะโครงกระดูกนั้นเนี่ยถูกไฟไหม้แล้วก็ เป็นโครงกระดูกที่คาดว่าน่าจะเสียชีวิตมานานแล้วนะคะซึ่งในตอนที่เจอเนี่ยแพทย์ไม่สามารถระบุได้เลยค่ะว่าเธอเสียชีวิตได้ยังไงนะคะแต่ว่าเมื่อวานนี้ค่ะเรื่องราวของน้องเก๋นะคะได้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเนื่องจากว่าคุณพ่อเนี่ยมองว่าลูกสาวเนี่ยไม่ได้เสียชีวิตเองแน่นอนต้องมีใครทำให้เธอเสียชีวิตแน่นอนนะคะนั่นทำให้คุณพ่อค่ะดำเนินการขั้นตอนของกระบวนการยุติธรรมกับทางตำรวจนะคะซึ่งสภ.จระเข้น้อยเนี่ยก็มีการสอบปากคำคุณพ่อแล้วก็คาดว่าน่าจะสอบปากคำคนที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นญาติที่ชลบุรีเพื่อนๆหรือว่า แฟนที่ เรา ได้ข้อมูลมานะคะว่าน้องเก๋เนี่ยมีแฟนอยู่ที่กรุงเทพแล้วก็ก่อนที่เธอจะหายตัวไปเนี่ยเธอบอกว่าจะมาหาแฟนที่กรุงเทพซึ่งก็อยู่ในขั้นตอนกระบวนการของทางตำรวจนะคะที่จะตามตัวผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาสอบปากคำแล้วเราก็จะได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะคะส่วนปัจจุบันนี้นะคะร่างของน้องเก๋นะคะโครงกระดูกเนี่ยทางครอบครัวแล้วก็คุณพ่อเนี่ยได้พากลับบ้านไปที่บุรีรัมย์นะคะตอนนี้อยู่ในระหว่างการเดินทางซึ่งเราก็ได้ข้อมูลนะคะได้เห็นโซเชียลคุณแม่ด้วยว่าทางบ้านที่บุรีรัมย์เนี่ยคุณแม่รอรับน้องเก๋อยู่ที่บ้านเช่นกันนะคะย้อนกลับไปสั้นๆว่าคดีนี้เกิดอะไรขึ้นนะคะเมื่อสิบสองปีที่แล้วค่ะมี เด็กสาวนะคะวัย ยี่สิบสาม ปีที่ชื่อว่าเก๋ค่ะเธอจากบ้านจากบุรีรัมย์นะคะไปทำงานอยู่ที่แหลมฉบังชลบุรีค่ะหลังจากนั้นนะคะก็ไม่มีใครสามารถติดต่อเธอได้เลยนั่นทำให้คุณพ่อค่ะออกตามหาเก๋นะคะทั้งแจ้งความคนหายนะคะแล้วก็ตามหาด้วยตัวเองค่ะไม่ว่าจะไปถามเพื่อนหรือถามญาติหรือถามใครที่อยู่ชลบุรีเนี่ยก็ไม่รู้จะไม่รู้เลยว่าเก๋หายไปไหนนะคะจนมีเพื่อนคนนึงบอกว่าก่อนวันที่เก๋จะหายไปเนี่ยเขาได้ไปส่งเก๋ขึ้นรถเก๋บอกว่าจะมาที่กรุงเทพนะคะซึ่งที่กรุงเทพเนี่ยมีแฟนของเขาที่คบหากันมาหลายปีเนี่ยอยู่ที่ลาดกระบังกรุงเทพ นะคะแต่เมื่อคุณพ่อได้มาตามหาที่ลาดกระบังแฟนหนุ่มคนนั้นก็ไม่สามารถตอบได้ว่าเก๋อยู่ที่ไหนนะคะนั่นทำให้ครอบครัวเนี่ยรู้สึกว่าการตามหาลูกแทบจะถึงทางตันเลยค่ะจนได้ไปขอความช่วยเหลือจากมูลนิธิกระจกเงานะคะให้ช่วยตามหาเก๋ให้หน่อย นะคะปรากฏว่ามูลนิธิกระจกเงานะคะก็ประกาศตามหาเธอมานานหลายปีเช่นกันก็ไม่มีข้อมูลไร้เบาะแสใดๆค่ะจนในที่สุดต้องเลือกทางที่จะไปตรวจ ดี เอ็น เอ ของเก๋กับศพนิรนามนะคะข้อมูลของศพนิรนามในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ยังไม่พบนะคะจนเมื่อปีนี้นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยปรากฏว่าการตรวจ ดี เอ็น เอ ได้เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ ดี เอ็น เอ ของคุณแม่ของน้องเก๋เนี่ยไปตรงกับศพนิรนามที่พบอยู่ที่เขตลาดกระบังเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะซึ่งก็เมื่อวานนี้นะคะเราก็ได้ไปจุดที่ พบโครงกระดูกของน้องเก๋นะคะก็ เป็นลักษณะเป็นป่ารกทึบนะคะแล้วก็ห่างจากถนนไปเนี่ยแปดร้อยเมตรเลยค่ะไกลมากๆแล้วก็เปลี่ยวมากๆทำให้ครอบครัวของเก๋เนี่ยเชื่อว่าต้องมีใครพา ต้องมีใครทำให้เธอเสียชีวิตแน่นอนเธอไม่สามารถที่จะมาเสียชีวิตได้ด้วยตัวเองที่ตรงนี้แน่นอนนะคะตอนนี้กระบวนการยุติธรรมกำลังเริ่มต้นขึ้นค่ะแล้วก็อีจันก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องเก๋นะคะแล้วก็ ติดตามกันต่อไปค่ะว่าคดีนี้จะเป็นอย่างไรหลังจากการสอบปากคำแล้วนะคะเราจะได้รู้ตัวหรือไม่ว่ามีใครทำให้เก๋ตายจริงๆหรือเปล่านะคะส่วนวันนี้ก็ ร่างของน้องเก๋นะคะกำลังกำลังจะได้กลับบ้านค่ะหลังจากที่เธอพลัดพรากมานานถึงสิบสองปีนะคะก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องเก๋อีกครั้งหนึ่งจริงๆค่ะ วันนี้บรรยากาศของการรับศพที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจนะคะก็ เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วค่ะ น้องเก๋กำลังจะได้กลับบ้านแล้วนะคะหวังว่าความยุติธรรมจะเกิดขึ้นกับครอบครัวของน้องเก๋จริงๆค่ะถ้างั้นวันนี้อีจันขออนุญาตลง Live ไปก่อนนะคะลูกเพจสวัสดีค่ะ